โอ้ยยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 6-12 พฤษภาต้องบอกเลยเป็นดวงชะตาดีเป็นช่วงเวลาดีที่ดวงชะตาของคุณมีโอกาสสุขสมหวัง สุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะทั้งการงานการเงินหรือในเรื่องของความรักดูเหมือนกับว่ามวลพลังงานแห่งความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ การงานรุ่งเรืองแน่นอนมีโอกาสทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ทำเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศต้องบอกเลยมีโอกาสปังสุดๆในช่วงสัปดาห์นี้ ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยเงินไหลกองทองไหลมาช่วงนี้กอบโกยเลยจ้านะเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายการงานปังธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์การเงินก็มั่งมีสีสุขมีโอกาสร่ำรวยรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยความโชคดีร่ำรวยโชคลาภ ในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าความรักหวานชื่น นะโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยชัดเจนกันก็สัปดาห์นี้แหละ ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรืออาจจะงอนกันทะเลาะกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ช่างมันไปเลยเพราะสัปดาห์นี้หวานชื่นแน่นอน ความรักหวานชื่นต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความสุขสมหวังเป็นสัปดาห์แห่งความสบายใจเป็นสัปดาห์ที่ทำอะไรอะไรมันก็แฮปปี้ ใครแล้วคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ